หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่งสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มารับชมเรื่องเกี่ยวกับเทรนด์หรือกระแสของ AI ด้วยกัน เริ่มมีการเปิดเผยนะครับว่ากระแสหรือเหรียญ AI ที่เป็นโปรเจกต์แบบไหน จะทำให้เมื่อคุณใส่เงินเข้าไปเนี่ย มันอาจจะคูณพันคูณหมื่นก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นตลาดกระทิงแล้วเนาะคือจะเข้าตลาดกระทิงแล้วอาจจะมีแดงมีอะไรบ้าง แต่ในระยะยาวจะเป็นอย่างนั้นนะครับ วันนี้เราขอเสนอตัวเหรียญกลุ่มนี้เป็นกลุ่ม AI ซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ และผมคิดว่าน่าจะมีการ presale ออกมาเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็น AI ตัวใหม่ ฉะนั้นถ้าเกิดพูดนะครับว่าเทรนด์นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นเทรนด์เกี่ยวกับ Chat GPT นะครับ AI ในการแชทถามตอบ ฉะนั้นถามว่ากลุ่มนี้เหรียญกลุ่มนี้จะขึ้นไหม ผมบอกเลยนะครับว่าขึ้นนะครับ แต่มันจะมีจุดมุ่งหมายอยู่นะครับ หลักชัยในช่วงของอ่าหลัง halving ครั้งนี้หรือปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ นั่นก็คือการใช้เทคโนโลยี AI กับ DIFI นะครับ ที่จะรวมเข้าด้วยกัน แต่ AI เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่ามันมีหลายมันมีหลายขาหลายฐานนะครับ เนื่องจากเขาต้องพยายามที่จะตัดตอน AI นะออกนะครับ เพื่อจะทำให้ AI เนี่ยถูกพัฒนาไปในองค์กรต่างๆนะครับ สมมุติว่าคุณเอาอ่าอัจฉริยะมาคนหนึ่งเนี่ยนะครับ เขาก็จะกินอ่า AI ตัวอื่นเรียบเลยนะครับ ฉะนั้นเหมือนกับเขาพยายามที่จะตัดความสามารถของ AI เนี่ยออกมาแต่ละเหรียญนะครับ เพื่อจะเอาไปใช้ในแต่ละงานนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงณปี สองพัน ถึง สองพันยี่สิบห้า เนี่ย หรือ สองพันยี่สิบหก เนี่ยนะครับ AI เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่อ่าใช้เป็นความสามารถหรือฟังก์ชันนั้นๆนะครับ คือ AI ยังไม่สามารถที่จะฉลาดพอที่ AI ตัวหนึ่งสามารถที่จะทำความสามารถเนี่ยออกมาได้หลากหลายนะครับ จริงๆผมว่ามีแล้วแหละ แต่มันแพงนะครับ มันแพงมาก แล้วก็การที่จะเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมหนึ่งอ่ะ การที่บริษัทหนึ่งจะเอามาใช้อุตสาหกรรมของ AI ตัวตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ เขาก็ต้องหั่นให้ถูกนะครับ เพื่อจะใช้ได้ถูกกลุ่มถูกเป้าหมายนะครับ ในการเจาะกลุ่มนะ ฉะนั้นในปี สองพันยี่สิบสาม อ่ะจะเป็น Chat GPT สองพันยี่สิบสี่ จะเป็น Deepfake นะครับ คือ Deepfake เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่า มันมี AI นะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยเข้าไปทำ อ่า มันมีความสามารถเรื่องวิดีโอ นะครับ เราก็มีการ ทำไอ การพูดนะ นะครับ หรือวิดีโอปลอมอ่ะ โดยใช้เทคโนโลยีของ AI นะครับ AI มันฉลาดมากนะ สมมุติว่าผมพูดอยู่ตรงเนี้ย นะครับ ผมพูดอยู่หน้ากล้องเนี่ย AI สามารถที่จะใช้เสียงผมได้เหมือนเลย นะครับ และสามารถที่จะไปแปลงเป็นภาษาอื่นได้ นะครับ รวมถึง สามารถที่จะปลอมเป็นผมได้นะครับ โดยใช้ภาพต่างๆที่จะเกิดขึ้น นะครับ คราวนี้ AI ตัวนี้มันไปตำเสี้ยน นะครับ หมายถึงไปเหยียบเท้าผู้มีอำนาจคนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือประธานาธิบดีโจไบเดน แล้วก็เสียจิ้นผิงด้วย นะครับ ถ้าเกิดใครได้ดู AI อันนึงเนี่ย ก็จะเป็นแบบว่า อ่า AI เนี่ยสามารถปลอม อ่า น้ำเสียงคำพูดของสีจิ้นผิงเนี่ย เราก็พูดออกมาเป็นภาษาอังกฤษได้ชัดแจ๋ว ภาษาอังกฤษเนี่ยดีมากนะครับ โดยที่เราก็เห็นนะครับว่าสีอ่ะ ไม่ได้ถนัดภาษาอังกฤษขนาดนั้น นะครับ รวมถึงโจไบเดนด้วย นะครับ ก็ มีการพูดเป็นภาษาจีนออกมา อันเนี้ยนะครับเป็น Deepfake นะครับ จากนั้นมันจะมีหลายวิดีโอมาก ไอวิดีโออันนึงอะนะครับ มันก็จะเป็น Deepfake ตอนที่ ประธานาธิบดีโจไบเดนปราศัยอยู่ใน White House นะครับ ใน White House อะนะ ก็เลยทำให้ตัวของ AI เนี่ยถูกพูดถึงขึ้นมานะครับ แล้วทำให้ ทางประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยจะต้อง มีการควบคุม AI จริงๆอ่ะมีการควบคุม AI ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะ นะครับ ให้หน่วยงานออกมาควบคุม นะ แต่ในโซนอันนั้นเป็น Chat GPT นะครับ ซึ่ง อันนี้ก็เป็น Robocall นะ Deepfake นะ ก็เลียนเสียงประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับ พยายามที่จะขัดขวางการลงคะแนนเสียง นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเนาะ เพราะว่าทาง เบน บูชานันนะที่ปรึกษาด้านด้าน AI ของไบเดนเนี่ย อ่าเขาก็บอกเหมือนกันนะครับ ว่าเขากำลังตรวจสอบอยู่ เพราะธรรมดาเนี่ย AI เนี่ยการที่จะใช้ ใช้ การ deepfake เนี่ยนะครับเขาบอกมันต้องมีลายน้ำ นะครับ หรือว่าสามารถที่จะแกะ ต้นสายปลายเหตุได้ นะครับ ซึ่ง ซึ่งเขาทำได้อยู่แล้วแหละนะครับ แต่ทาง White House เนี่ยนะครับ ก็คือยังไม่มีการพูดหรือทำอะไรออกมานะครับ เกี่ยวกับการ Deepfake ครั้งนี้นะครับ ก็เห็นแล้วว่าไอตัวของ Chat GPT เนี่ย มีการพูดถึงออกมาด้วยนะครับ แต่ Chat GPT เนี่ยจะเป็นเฟสแรก เฟสนี้จะเป็นเรื่องของวิดีโอนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครได้ติดตามเรื่องของ เอ็กซ์ AI นะครับ ที่เป็นเหรียญฝั่งของ Binance ที่ร้านพูร้านแพดฟาร์มบน Binance ที่เป็นที่แรกนะครับ ที่อยู่บนกระดาน Binance ชื่อว่า เอ็กซ์ AI เนี่ยนะครับ ในเฟสตัวต่อไปเนี่ย การ Deepfake เนี่ยน่าจะทำเรื่องเกี่ยวกับเกมได้ด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ AI เนี่ยมาสายทาง Chat GPT มาทางสายของ มาทางสายของนั่นนะครับ มาทางสายของอ่าการทำรูปภาพ เอ็น เอฟ ที นะครับ อันนี้ก็มีละ เอ็น เอฟ ที ก็จะมีหลายตัวเลยนะ อย่าง Baby Doge อย่างอ่า Elon นะครับ แล้วหลายๆตัวก็ใช้เทคโนโลยีตัวนี้นะครับ ฉะนั้นเราเห็นแล้วว่าตอนนี้ AI มันไปหลายส่วนมาก แต่เทรนที่จะเป็นกระแสหลักในปีนี้จริงๆ คือ Deepfake นะครับ คือการทำวิดีโอ ก็เราได้เห็นนะครับว่าตอนนี้ YouTube ก็โฆษณาแอปตัวใหม่ๆนะครับ ก็เป็นแอปที่ ที่ใช้ในส่วนของการทำวิดีโอนะครับ ก็เป็นฝั่งของ Microsoft อะนะนะครับ ของคุณแซม แอลแมนนะครับ ก็ได้ทำ AI ตัวนี้ขึ้นมา และผมเชื่อว่าในปีนี้เราต้องหาเหรียญที่เป็น Deepfake นะครับ หรือ AI ที่ทำวิดีโอ มันจะฮิตแล้วก็ติดมากนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่า อีลอน มัสก์เนี่ยจะมีการกาวออกมาด้วยสำหรับเหรียญกลุ่มนี้นะครับ เพราะว่าแกก็มีข่าวเรื่องของแซม แอลแมนเหมือนกันนะครับ ว่าแซม แอลแมนเนี่ยสามารถที่จะสร้าง AI เนี่ยไปอีกเฟสได้แล้วนะครับ ในการทำวิดีโอ แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นฝั่งของข่าวอีลอน มัสก์เนาะ แต่แกพูดนะครับ เรื่องเกี่ยวกับตัวของ Deepfake เนี่ยที่ทำขึ้นมานะครับ ตัวของวิดีโอนะครับ ว่าแซม แอลแมนเนี่ยสามารถที่จะทำได้แล้ว แต่ทางของอีลอน มัสก์เนี่ยก็มีการพูดนะครับ ว่าตอนนี้เขาไม่ได้สนใจเรื่องของอันนั้นนะครับ เป็นหลักเรื่องของ Deepfake เรื่องของวิดีโอ แต่เขาสนใจ Chat GPT ที่จะทำให้ฉลาดกว่าตัวของแซม แอลแมนนะครับ เขาก็พูดไว้ประมาณนั้นนะครับ ว่าเขาจะมาเทรนนี้ เดี๋ยวเราดูอีกทีนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าแกหัวการตลาดอยู่แล้ว ถ้าข่าวอย่างเงี้ย Deepfake ออกมาเนี่ย ผมว่าแกจะไม่พลาดนะครับ ในการโปรโมทไอ้ AI ที่เป็นบริษัทในเครือของแกนะครับ ของ Deepfake เนี่ยออกมานะครับ รวมถึงตอนนี้ อ่าเราเห็นเทรนกระแสหลักต่างๆแล้วนะของ AI นะครับที่ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ พอในปีสัก สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี่ย มันจะไปเข้าสู่ใน DeFi นะครับ AI เนี่ยจะเข้ามาแทนพนักงานเนี่ย อ่าพวก call center เนี่ยนะครับ หรือว่าอะไรหลายอย่างเลยนะครับ ก็จะเข้ามาพูดแทนแทน ก็คือใช้ถามตอบนะครับ แทนคนนะครับ เพราะถ้าเกิดพนักงานนั่งโต๊ะนะครับ พวก call center พวกเนี่ย เขาก็ต้องนั่งนะครับ เป็นกะอะไร นะครับ อย่างสมมุติคุณ ต้องการเข้าไปคุยกับ PayPal ให้ PayPal แก้ ไอ ไอ ระบบหลังบ้านนะครับ ก็ เมื่อก่อนเนี่ยจะใช้คนนะครับ แต่ตอนตอนนี้มันจะเปลี่ยนไปคือมันจะใช้ AI มากขึ้น ฉะนั้นไอ้เทคโนโลยีเกี่ยวกับ DeFi ก็จะใช้ AI มากขึ้น ใช้คนน้อยลง นะครับ ก็เป็นการเหมือนกับว่าเป็นการพัฒนา พวกเทคโนโลยีต่างๆ พวกคนเนี่ยจะตกงานแน่นอนนะครับ ใน ในฝั่งของอันเนี้ยนะ ฉะนั้นตอนนี้นะครับ มันก็มีข่าวอันนึงของ AI เนี่ยที่ผมเชื่อว่าเป็นกระแสหลัก นะครับ ก็อย่างเช่น อารามโกนะครับ อารามโกนะ แล้วก็ทางจีนเนี่ย เขาก็จะทำ DApp ออกมานะครับกรุ๊ป เราก็จะใช้ AI ในการจัดการหรือ manage DeFi นะครับ อเมริกายังไม่มี ข่าวนี้ยังไม่มี แต่ทาง ซาอุ ดูไบ แล้วก็จีนหรือฮ่องกงนะครับ เขาทำตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาไม่ได้สนใจด้วย รวมถึงรัสเซียด้วย นะครับ เพราะ AI เนี่ยไปหมายถึงเรื่องของอาวุธสงครามด้วย นะครับ พวกกลุ่มพวกนี้เขา เขาเขาเอาตรงนี้ก่อนนะครับ เขาไม่หมายด้วยนะครับว่า จะเป็น อ่าแบบที่ไบเดนนะครับ เขาพยายามที่จะควบคุมอะเนาะ นะครับ ฉะนั้น ผมเชื่อว่าเทคโนโลยีเนี่ย ที่จะถูกพัฒนาจะพัฒนาจากนอก ฝั่งของสหรัฐอเมริกาก่อน นะครับ ที่จะเป็น AI แบบ แบบดีที่สุดนะครับ แล้วก็เป็น point หลักนะครับ อย่างพวก DeFi เนี่ย จะพัฒนานอกนอกฝั่งของอเมริกาก่อนนะครับ ส่วนฝั่งของอเมริกาเนี่ยอาจจะต้องรอพวก นักลงทุนรายใหญ่อย่างพวก เจ พี Morgan Goldman Sachs นะครับ อะไรพวกนี้ในการพัฒนาแอปของเขา ผมเชื่อว่าอีกหน่อยเขาจะมีนะครับ ดังนั้นการพัฒนาเนี่ยมันจะไปอยู่ที่เอกชนนะครับ มันจะไม่อยู่ทางฝั่งของรัฐบาลสหรัฐถ้าเกิดเป็นฝั่งของประธานาธิบดีโจไบเดนนะนะ นะครับ ดังนั้น สั้นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือเทคโนโลยีเกี่ยวกับ Deepfake นะครับ หรือเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ AI เพื่อจะทำวิดีโอ จะเป็นกระแสหลักนะครับ อาจจะพ่วงกับพวก เอ็น เอฟ ที นะครับ อาจจะพ่วงกับเรื่องของภาพ แอนิเมะ นะครับ แล้วอีกหน่อยเนี่ย ไอเทคโนโลยีตรงนี้มันจะเข้าไปสู่เรื่องของ Metaverse นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึง Metaverse หรอกนะครับ แต่มันพยายามเข้าไปทำอยู่เพื่อจะทำให้ภาพของ Metaverse เนี่ย มันละเอียดมันดีขึ้น นะครับ ฉะนั้นเฟสแรกมาเรื่องของวิดีโอก่อน แล้วมาเรื่องของ GameFi แล้วก็มาเรื่องของ Metaverse นะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้ จับตาดูเทคโนโลยีตรงนี้ให้ดี และจับกระแสของ Metaverse ให้ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ทุกๆเหรียญทุกๆเครือข่ายใหญ่ๆ อย่าง เอ็กซ์ อาร์ พี Solana Ethereum บี เอ็น บี นะครับ ทุกอย่างเนี่ยตอนนี้ ไปสู่เรื่องของ อ่าพวก GameFi หรือ Metaverse หมดแล้ว หรือ Arbitrum นะครับ ก็ทำตรงนี้เรียบร้อยนะครับ คือเตรียมตัวแล้วล่ะ นะครับ มีเหรียญย่อยๆของตัวเองนะครับ มีเหรียญที่เป็นโปรเจกต์ย่อยๆของตัวเอง ตรงนี้เราก็ติดตามด้วยกัน เอาละครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เป็นลิงก์กลุ่มนะครับ นั่นก็คือ นั่นก็คืออ่าลิงก์นะครับ Mission New Moon วี พี แล้วก็ฝากกระดาน Bitget ไว้ด้วยนะครับ จริงอ่ะเรื่องนี้มีเบื้องหลังอีกนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ก็เอาไว้แค่นี้ละกันนะครับ จะได้ พอแก่สมควรเวลานะครับ แล้วสำหรับวันนี้ เราก็ หวังว่านะครับหนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่ง ก็จะทำให้การเติบโตของ อ่าตัวของ เกมนะครับ เรื่องของ AI ก็จะ go to the moon และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้